เสิร์ฟน้ำมันนะครับ เติมเชื้อเพลิงก่อนลุยงานครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง รถขุด2 คัน SANYsy215c ป๋าเจาะหิ้วน้ำมันมา พี่ต้น ขึ้นไปเติม ก่อนทำการลุยโหดครับ อ้าว กินน้ำมันซะแล้วป๋าเจาะ ดูดน้ำมันแต่น้ำมันดันเข้าคอครับ โอ้โห โอ้ป๋าเจาะกินน้ำมันแล้วนะครับ ถ้ากินน้ำมันอย่างนี้ พุ่งแน่นอนครับ เครื่องร้อน เดือดแน่นอน ถ้าลักษณะนี้ ป๋าจอกินน้ำมันแบบนี้รับรองบูเต็มพิกัด เป็นไง กินไปจักอม
กินไปลิตรนึง
ลิตรหนึ่ง โอ้ มันจะบ่สูบฉีดปัญญังติบัดนี้ นี่แหละครับดูดน้ำมันแล้วก็ต้องมีกินน้ำมันด้วยเป็นเรื่องปกติ นะครับของการ ใช้สาย แล้วก็ใช้ลมจากปอดของตัวเองเนี่ย เพื่อดูดดึงน้ำมันนะครับจากถังลงมา ผิดพลาดทางเทคนิคก็จะกินครับ ใครที่เล่นกับสายแน่นอนว่าร้อยทั้งร้อยจะต้องเคยครับผมก็เคยครับ รวมๆน้ำมันที่เคยลงท้องก็น่าจะเป็นลิตรเหมือนกันนะเหมือนป๋าเจาะ คราวนี้เลือดร้อนแน่นอนแล้วครับ โอ้ เติมพลังแบบนี้ รับรอง มีดีกรีถึงเดือดครับ ไปหาน้ำกินแล้วป๋าเจาะ <laughs> เติมพลังครับก่อนลุยงานครับ ภารกิจขุดลอกหนองน้ำ บ้าน ขวาวตำบลบะเคียบ คูเมืองบุรีรัมย์ สองขุนพลครับป่าเจาะกับพี่ต้น เดี๋ยวดูว่าหน้างานจะเป็นอย่างไรไปยังไงมายังไง ติดตามกันในช่วงต่อไปครับ ช่วงนี้ น้ำจิ้มไปก่อนเพิ่มพลัง เติมพลังให้กับทั้งคนและทั้งรถ เจอกันใหม่สวัสดีครับ